ในช่วงนี้ก็จะพาท่านสู่บรรยากาศการประชุมเพลิงฌาปนกิจศพนะ หลวงตาวัดคณา อดีตเจ้าอาวาสวัดคณาสามัคคีนะ ที่มรณภาพ ซึ่งนำมาซึ่งความอาลัยรักถึงพระภิกษุสงฆ์สามเณร และก็ญาติโยมครอบครัวลูกหลาน ก็เลยเนาะ ถึงวันนี้ก็ถึงเวลาที่จะประกอบพิธีประชุมเพลิงนะ เป็นวันสุดท้าย ก็เก็บบรรยากาศวันประชุมเพลิงจารึกบันทึกไว้ เพื่อเตือนความทรงจำนะ ว่าวันนี้เวลานี้นะ ก็เป็นวันประชุมเพลิงส่งดวงวิญญาณของหลวงตาเข้าสู่สัมปรายภพ สุคติโลกสวรรค์ สู่นิพพานด้วยจิตอันเป็นบุญเป็นกุศลโดยทั่วกันนะ ทุกท่านทุกคนน้อมจิตส่งด้วยจิตอันเป็นบุญเป็นกุศล เจริญมรณานุสติ ระลึกถึงคุณงามความดีที่ท่านได้สร้างทำดีไว้ให้เราได้ศึกษาได้ประพฤติปฏิบัติเป็นแบบเป็นอย่างในการเจริญสติของเราต่อไปนะ ทุกท่านทุกคน
ครับผม เดี๋ยวพอไฟขึ้นก่อนเนาะ เราค่อยวางนะครับ ไปนั่งบนเพลิงครับผม นี่ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวหลวงพ่อครับ ผมนิมนต์หลวงพ่อเดียวทำพิธีบนนั้น ส่วนพี่น้องหว่านเตรก็ไม่หว่านด้วย
เด็กๆ กำลังรับทาน หลวงพ่อกำลังแจกตังค์เด็ก
ตรงนี้เนาะ
เอารับเลย โอ้
ไม่ต้อง เอาตรงนี้แหละ ถ้าคนปุ๊บ คนเคย โอ้ อันนี้เซ็ตไปเลย
โอ้ ไปหลวงพ่อ
ระหว่างที่โปรยทานเด้อ พี่น้องที่มีร่มเด้อ อย่าเอาเปรียบคู่ต่อสู้เด้อ แล้วโยนเจการเองก็ที่ใหญ่สาม ไปแน่นะ
ไม่เอา เดี๋ยวเทียน
เดี๋ยวรอพระเพลิงเผาผลาญก่อนนะครับ รอไฟก่อน พอไฟลุกเราค่อยกราบน้อมส่งดวงวิญญาณหลวงพ่อ แล้วก็ทางลูกหลานก็จะโปรยทาน แล้วก็เตรียม
นั่งรอ นั่งรอ โอ้
ทำไมตอนคัดรายชื่อเข้าเรียนเด็กมาเยอะขนาด มีอยู่แค่ทั้งโรงเรียน 92 คน อันนี้เกือบครึ่งพันที่มาเนี่ย ไปแอบอยู่ไหนกันมา แต่ชื่อมีนิดเดียว ตอนรับทานไปแปลก
หมดหน่วยสำนัก
เลย โอ้ หมอยังมาอยู่
<laughs>
อย่าเพิ่งโปรยทานเด้อ เดี๋ยวรอไฟลุกก่อนนะครับ
แล้วก็ทางฝ่าย
เดี๋ยวกูจัดไปเด้อ เด็กๆ
กำลัง
เต็มๆ
ประกอบพิธีที่จะ
ใครมีกรรไกรเตรียม
จุดเพลิงเพื่อ
ไม่ใช่เอาเปรียบ
ประกอบพิธีเนาะ
ใส่มาด้วย
ฌาปนกิจศพเนาะ หลวงตาที่มรณภาพ
เด็กๆ ไปนั่งข้างหน้าตรงเชิงบันไดเด้อ ไปตรงบันไดเด้อ นั่งดีๆ เด้อ นั่งลง นั่งลง ถ้าใครลุกขึ้นฟาวเด้อ เนี่ย
ระวังเจือนเนอะ อันนี้ก็กำลัง อย่าแย่งกันด้วย อย่าทำกันให้เจือนกองเนี่ย
นั่งลง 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 นั่งลง
โอ้
จากกลุ่ม
แล้วก็เก็บบรรยากาศเนาะ ก็เพื่อทำพิธีเนาะ ฌาปน
กิจ จะเสี่ยงเกินไปไหม ก่อนจะแยกทางระวังหลวงพ่อนั่งข้างหลังด้วยเด้อ หลวงพ่อครับ ผมว่ากลับนิมนต์หลวงพ่อไปทำที่นี่ดีกว่า ปลอดภัยกว่า
โอ้ ไม่เป็นไร
เด็กๆ เป็นมืออาชีพทั้งนั้นนะครับ
เรื่องบุญ เรื่อง หลวงพ่อ อ๋อ
นิมนต์หลวงพ่อมินประสันโนไปล้างหน้าให้พระแล้วพระพี่ชายนะครับ ท่านขึ้นไปแล้ว ขึ้นได้ไหมครับหลวงพ่อครับ
การนิมนต์หลวงพ่อ
หลวงพ่อขึ้นไปแล้วครับ
ข้างบนนั่นแหละ ล้างหน้าล้างตาให้หลวงตา จะได้สะอาดสดใส จะได้
โกนเจ้าเด้อประจำเรียนติด
ลงมาข้างล่าง ให้โชคให้ลาภ
ท่านรักษาการครับ ท่านหลวงพี่สมชาย น้อมกราบส่งดวงวิญญาณหลวงพ่อครับ
นะโม ตัสสะ
น้อมกราบครับ
ภะคะวะโต
น้อมกราบส่งดวงวิญญาณหลวงพ่อ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ
รับทาน
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมสัมพุทธัสสะ นะโมตัส Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kusalā dhammā, akusalā dhammā, abyākatā dhammā.
ฝั่งนี้ด้วยนี่ ข้างหลัง ข้างหลัง
Katame dhammā kusalā? Samaye kāmāvacaraṃ kusalaṃ cittaṃ uppannaṃ hoti somanassasahagataṃ yaṃ sampayuttaṃ rūpārammaṇaṃ vā saddārammaṇaṃ vā gandhārammaṇaṃ vā rasārammaṇaṃ vā phoṭṭhabbārammaṇaṃ vā dhammārammaṇaṃ vā yaṃ yaṃ vā panārabbha taṃ samaye phasso hoti avi
นี่เด้อาจารย์